กระทรวงการคลังแจ้งนะครับไม่เลื่อนแจกเงินดิจิทัลกลุ่ม สิบหกถึงยี่สิบ ปี รับเงินหมื่นในไตรมาส สอง ตามเดิม ส่วนเฟส สี่ จะสรุปรายละเอียดโครงการเพื่อเข้าครม.ภายในกันยายนนี้ครับนายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังเปิดเผยนะครับการเดินหน้าแจกเงินโครงการดิจิทัลวอลเล็ตยังคงเป็นไปตามกำหนดเดิมครับสำหรับการแจกเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทเฟส สาม ให้กับกลุ่มอายุ สิบหกถึงยี่สิบ ปี ขั้นตอนนี้อยู่ระหว่างการเตรียมเสนอครม.คาดว่าไม่เกิน สอง สัปดาห์จะได้รับการอนุมัติครับ ซึ่งนายจุลพันธ์ยืนยันว่าการเดินหน้าโครงการดิจิทัลไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไร เบื้องต้นคาดว่ากลุ่ม สิบหกถึงยี่สิบ ปี ที่เข้าเงื่อนไขได้รับสิทธิ์ไม่เกิน สาม ล้านคน ซึ่งต้องรอดูรายละเอียดตัวเลขทางการอีกครั้งนะครับ โดยจะสามารถใช้จ่ายได้ไม่เกินไตรมาส สอง ของปีนี้ และรูปแบบการใช้จ่ายเป็นระบบดิจิทัลครับ ซึ่งสำหรับขั้นตอนขณะนี้นั้นอยู่ระหว่างการเตรียมเชื่อมระบบการใช้จ่ายกับสถาบันการเงิน โดยขณะนี้มีกลุ่ม Payment Platform บางรายเข้ามาเชื่อมต่อแล้ว ส่วนสถาบันการเงินอื่นๆ อยู่ระหว่างพัฒนาระบบ คาดว่าก่อนจบไตรมาส สอง สถาบันการเงินจะเชื่อมต่อครบทั้งหมดครับ ส่วนการเดินหน้าเฟสต่อไปคือเฟส สี่ สำหรับคนกลุ่มอายุ ยี่สิบเอ็ดถึงห้าสิบเก้า ปีนั้นนะครับ เมื่อระบบมีความปลอดภัย ระบบเสถียร ก็จะเริ่มเดินหน้าต่อ โดยยังคงเป็นไปตามกำหนดการเดิม คือจะสรุปรายละเอียดโครงการเข้าครม.ภายในกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ส่วนจะเดินหน้าแจกเงินได้เมื่อไหร่นั้น จะต้องดูรายละเอียดช่วงนั้นอีกครั้งครับ